สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีเช้าวันที่25 พฤศจิกายน พ.ศ. 2563 นะคะ มื้อนี้กะมาสวน จะมาปลูกผักคะน้านะคะ ผักคะน้าไปซื้อมาเมื่อวานนี้ซองหนึ่งเนาะ ซื้อมาปลูก ครึ่งหนานที่เหลือนะคะ เหลือจากตอปลูกผักบุ้งเมื่อวานนี้ได้ครึ่งหนานเนาะ มื้อนี้ก็สิมาปลูกคะน้าอีกครึ่งหนาน แล้วก็สิขุดแปลงผักได้อีกหนึ่งแปลงนะคะ แล้วก็หดน้ำผักนะคะ ทุกคนค่ะ จั่งใดแล้วก็สิอัปเดตหัวหอมกระเทียมให้เบิ่งอีกนะคะ ว่ามันไปถึงไสแล้วนะ ว่ากระเทียมมันเกิดหรือยัง เพราะว่ากระเทียมจะเกิดช้ากว่าหัวหอมเนาะนะคะ จั่งใดก็คอยติดตามชมเป็นกำลังใจให้นำเด้อจ้า แล้วก็มาเบิ่งผลผลิตไปเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำนะจ้า นะ จั่งใดเดี๋ยวเฮาไปอัปเดตกันเลยนะคะ แล้วก็ไปหว่านผักคะน้ากันค่ะ ไปเลยค่ะ ว้าวว้าว นี่นะคะทุกคน ผักคะน้าค่ะ เดี๋ยวเฮาไปปลูกผักคะน้าก่อน ปลูกผักคะน้าแล้ว แล้วเฮาก็หดน้ำนะคะ หดน้ำผักทุกผักเลย แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตแปลงผัก แปลงหอมกระเทียมอีกทีหนึ่งเนาะ ไปปลูกกันเลยค่ะ นี่เป็นแปลงที่เหลือจากเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้ปลูกผักบุ้งอยู่เคิ่งนู่นเนาะ เคิ่งนู่น แต่นี่จะปลูกคะน้าเคิ่งนี่นะคะ ก็บ่มีหยังเนาะ ดินเฮาก็เตรียมพร้อมแล้ว <coughs> ดินเตรียมพร้อมแล้วนะคะ หว่านเลย สูตรนี้ <laughs> สูตรคำนางเองเด้อ ออกบ่ออกค่อยมาลุ้นกันอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะ เอา มันคือเป็นจั่งซี้ เอา ปิ้ว สีกบ่ลงถึง เอาเบิ่ง <coughs> เม็ดผัก เป็นเม็ดแบบนี้นะคะ เห็นไหม เมื่อวานโหลด อันนี้เฮาสิหว่านไปเป็น ให้มันเป็นเบี้ยเนาะ ให้เป็นก้า เวลามันใหญ่ขึ้นมา เฮาก็ไปบ่งหนานอื่นเนาะ เดี๋ยวสิหว่านถี่ได้หน่อยนึง เสร็จแล้วเราก็เอาขี้งัวนะคะ กับแกลบผสมกันแล้วก็มาปลูกค่ะ ขี้งัวเฮาค่ะ ขี้งัวแล้วก็ แกลบนะคะ ปนๆกันนะคะ แล้วเราก็ไป ปกไว้ ปาดแปด เสร็จแล้วนะคะ ปลูกง่ายๆค่ะ ทีนี้เราจะไป หดน้ำ เอาน้ำมาหด หดน้ำนะคะ หดน้ำผักคะน้าที่เขาปลูกเมื่อกี้นี่ แต่นั่นก็เลยหดผักบุ้งไปน้ำเลยจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกผักคะน้าเสร็จแล้วแล้วก็หดน้ำแล้ว ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตหัวหอมกระเทียม อัปเดตหัวหอมกระเทียมแล้วเดี๋ยวคำนางจะ หดน้ำค่ะ เริ่มจากการอัปเดตหัวหอมที่ปลูกล่าสุดนะคะ จะเป็นแปลงนี้นะคะ เริ่มออกแล้วนะ เห็นไหม ทุกคนมันเริ่มออกแล้วนะคะ หัวหอมแปลงนี้แปลงที่ปลูกล่าสุดนะคะ จะเป็นสูตรที่ไม่ได้อัน ลงหัวนี้ ไม่ได้ลงดิน น่าจะเหีย ลงซื่อๆจำดินไว้ นะคะกำลังเกิดตุปูติปิ ที่ปลูกล่าสุดกำลังเกิดเนาะ มาเบิ่งนานนี้นานผักแม่วานผัก กำลังเกิดเด้ออุ้ย นานนี้ก็กำลังเกิดผักนะคะ กำลังเกิดผักวันละวันผักเนาะ เมล็ดผักกำลังเกิดตุปูติปิน้อยๆนี่ กำลังเกิดเด้อนี่ น่าจะเป็นผักกาด ค่ะ จากนั้นเขาก็มาเบิ่ง ผัก ที่หว่านก่อนหน้านั้น นี่กำลังเกิด เกิดซ่าได้ด้วยนี่ ผักชีแน่เลยนี่เห็นไหมนี่ ผักชีหรือเปล่านะ แล้วเบื้องนานที่มีฟางเนาะ อันนี้น่าจะเป็นหอมป้อม มันคือนอนหรือหลับอิ่มซิมอยู่เลยอยู่เสล่ะ ต้นเกิดมันน่ะ คือไม่เห็น หลับอิ่มซิมอยู่แล้ว ยังบ่เห็นอีหยัง บาดนี้มาเบิ่งกระเทียม กระเทียมนี่ป่งแล้วเด้อป่งแล้วที่หนึ่ง ทยอยป่งแล้วล่ะจ้ะมันก็ทยอยป่งขึ้นมาแล้วเนาะ นี่ทยอยป่งแล้วเนาะเห็นไหม ทยอยป่งแล้ว อันนี้มันฟู ออกหากแล้วไหมทุกคน มันออกหากแล้วดิ แต่ว่าอันนี้มันอยู่เหนือดินเกิน กบมันไว้ ฮะ ก็ทยอยป่งแล้วนะคะ ทยอยแล้วทยอยป่งแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นี่กระเทียม ป่งแล้วกระเทียมป่งแล้วเด้อ เริ่มแตกตุปุตะปีขึ้นมาแล้วเด้อเห็นไหมเห็นไหม แต่ว่ายังบ่พร้อมเพียงเรียงหน้ากัน นี่ ก็ขึ้นแล้วนะคะทยอยขึ้นแล้วกระเทียม กระเทียมทยอยขึ้นแล้วอย่างมันนอนกุหลุงเข่งเหลงอยู่นี่โอ้ย จิ้มไปหมอกัน แถวมันอยู่ใส่ ตอนนี้เดี๋ยวมาอัปเดตหัวหอม ที่เกิดก่อนบ้านก่อนเมืองหมู่นะ นี่ ใหญ่แล้วเด้อทุกคน โตแล้ว มาวัดขนาดกัน สูงอยู่ที่ โหนี่ สูงเท่านี้แล้วนะตัวที่สูงที่สุด ประมาณ3 นิ้วไหม ประมาณนี้นะเห็นไหม ประมาณ3 นิ้วนะคะโตแล้วโตแล้ว โตแล้วนะคะทุกคน ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วบางตัวก็ยังไม่ใหญ่นี่ในแปลงเดียวในนานเดียวเลยนี่ นะโอเค เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวพาไปเบิ่ง โอ้อันนี้กะเพราแล้วนี่ทุกคนกะเพราแดงหอมหอม อัปเดตกล้วย กล้วยกล้วย นี่มันเริ่มแตกมาอย่างนี้ไหม มดก็มาเยอะเลย นี่กล้วยนะหวีงามมากเลย ผักตั้งโอก็กำลังเติบโตคือกัน นี่หอมป้อมว่าไม่ใช่หอมบัว อันนี้เจ้าคือแตกสาแต่คะ จะนอนอยู่ติตื่นกันไหมเห็นไหม งูเราไปทึกใส่แล้วนะ โอเค ที่ก็จะมีต้น มะม่วงด้วยนะคะ มีต้นใบมะกรูด ต้นขาม และเดี๋ยวจะ พาเฮ็ด อะไรว่าบำรุงต้นแก้วมังกรนะคะแต่เป็น EP หน้าแล้วกันเนาะค่ะ ค่ะสำหรับ EP 10 นะคะ EP ที่ 10 แล้วนะคะ มีการปลูกผักคะน้านะคะ แล้วก็อัปเดตหัวหอมกระเทียม แล้วก็อัปเดตผักที่ปลูกไปก่อนหน้านั้นนะคะ เรียบร้อยแล้ว แล้วข้าวหน้าจะคอโตไปหดผักก่อนเนาะหดผัก ทุกแปลงเลยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะจังใดแล้วมีคำแนะนำหรือคำติชมจังใดก็ฝากไว้ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกริ่งติ้งติ้งติ้งเป็นกำลังใจให้คำนางด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใน EP ที่ 11 นะคะ EP นี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้า